แอบดูเจ้าเหมียวหลับ หาใครเอ่ย
ทีนี้เรื่องสุตตะ
น้องบุญเรืองค่ะ น้องบุญเรืองหลับ หายใจกระเม็บกระเม็บ
ความเนียน
หลับสบายเลยเนาะ เสียงหลวงปู่มาใกล้ๆก็ไม่ตื่นนะ ครับสบายใจดี หลวงปู่มากวนหลวงปู่มากวนเด็กแล้ว เด็กไม่ตื่น
มาอีกเรื่องสุตตะ
มากวนเหมียวนอนดีกว่า
ถือสูตร
ลิขิต
รู้ได้ทุกที
ลิขิตนอนหลับเลย
เรื่อง
หลวงปู่มากวนผมทำไมครับ ผมจะนอนไม่อิ่มเลย
ได้วิมุตติ
ผมนอนไม่อิ่มเลย
คือได้ความสงบชั่วครั้งชั่วคราว
นอนหลับนอนต่อน
ถึงจะไปเป็น
เฮ้ยหลวงปู่นี่มากวนน้อง
เห็นความเจริญ
ทำไม
ความเสื่อม
หลวงปู่มากวนผมทำไม ผมจะนอนอยู่เลย
หลายระดับ แต่ถ้ามีสุตตะแล้วโยมก็ เรื่องอะไรจะปล่อยสุตตะไปเฉยๆ
สีทองน้อย สีทองน้อยนอนตรงนี้เหรอครับ สีทองน้อยนอนตรงนี้เหรอครับ สีทองน้อย นอนกระดินนอนกระทราย สบายใจดีเนาะ เออมีอะไรคุยกับหลวงปู่ หลวงปู่จะมากวนผมทำไม ผมก็นอนอยู่เลยครับ ผมนอนอยู่เลยครับ กวนผมทำไมครับ มากวนเจ้าเหมียวนอนอีกแล้ว มาฝั่งนี้ แม่ผสมสี กับช่อปากกา แม่ผสมสีกับช่อปากกา ผสมสีจะไปไหนคะ แม่ผสมสีจะไปไหน ช่อปากกา ช่อปากกานอนหลับอยู่หลวงปู่มากวนอีกแล้ว ปู่มากวนหนูทำไมคะ หนูจะนอน แม่ผสมสีตื่นแล้ว ไปแล้ว ช่อปากกาไม่ตื่น นอนพักผ่อน พักผ่อนกลางวันกัน ไม่กลางวันแล้วบ่ายแล้วเนี่ย บ่ายแล้ว บ่ายแล้วไม่ตื่นเลยเหรอ ก็เหมียวไม่มีอะไรทำนี่เนาะ ไม่มีอะไรทำก็นอนสิ หลวงปู่มากวนเหมียวทำไม ไม่กวนแล้วไปเลยดีกว่าไปแล้ว รัชนี รัชนีนอนพักผ่อนแล้วตื่นมาแล้ว มาหาหลวงปู่แล้วอุ้ยอุ้ยมาหาหลวงปู่แล้ว รัชนีกับลิขิต รัชนีเป็นผู้หญิง ลิขิตเป็นผู้ชาย
แต่จะบัญญัติแค่นี้
น้องบุญเรืองก็เป็นผู้หญิงค่ะ บุญเรืองลุกมาแล้ว น้องบุญเรืองนอนลุกมาแล้ว
ก็เชื่อสิ่งที่คิด
น้องราตรี น้องราตรีนั่งอยู่ตรงนู้น น้องราตรีมาแล้วมา
ใช่นั่นแหละ
มาเล่นกันด้วยกันนี่เร็ว
ดูว่ามันเลวขนาดไหน
ไม่มาละไปเดินไปไหนนะ
พระพุทธเจ้าบอกจิตมันเลวขนาดไหนล่ะ พระเจ้าอุปมาเนี่ยถึงบอกว่าพวกเรา
แม่ผสมศรีมาหาหลวงปู่แล้ว
อ๋อ
หลวงผสมศรีมาหาหลวงปู่แล้ว
จิตเปลี่ยนเร็วไหม
แม่ผสมศรี
อย่างนี้
อ๋อหลวงปู่หรือหลวงปู่
มันก็จะเห็นว่าจิตมันเร็วมาก ที่โยมบอกว่าทำไมไม่เห็นเนี่ยมันเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นน่ะมันเร็วจนโยมมองไม่เห็นมองไม่ชัด แต่พระเจ้าบัญญัติ ทีนี้การ
แม่ผสมศรีเล่นกับ น้องบุญเรือง น้องบุญเรืองอ่ะเล่นกันรักกันนะ
โยมจะ
อยากล้อเล่นกันรักกันดีเนาะพี่สาวกับน้องสาว
เข้าใจเข้าใจ
พี่สาวกับน้องสาวน้องสาวต่างบ้านมาอาศัยอยู่ด้วยครับ
รูปเสียงที่อะไร อ่า มาเนี่ยเป็นที่ว่างๆ พระเจ้าตรัสภายในให้
ไพโรจน์ไพโรจน์ไพโรจน์
กานังสา โตว่า
น้องราตรี
ประชุมกัน
น้องราตรีอยู่นี่เนาะ
ล้วนผลพระพุทธเจ้านามว่าสิกขี สาวกานังสาลิตา
ครับก็ขอฝากคลิปตอนบ่ายๆ ที่แม่เหมียวเขา พักผ่อนกัน ให้ทุกท่านได้ดูได้ชม
ที่มันรู้ด้วยนะ ถึง
กัน ในวันนี้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ก็
เราเองเรามาหาองค์ความรู้ใส่ตัวเราเหมือนกับที่หลวงพ่อว่าเลย
อืม
พอเรารู้